Toyota Corolla Cross ค่ะ 1.8 Safety นะคะ ตัวนี้ปี 2021 ฟิล์มกรองแสงคันนี้นะคะ ติดมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคัน ตัวนี้นะคะมีสั่งงานด้วยเสียง โทรศัพท์ได้วางสายรับสายโทรศัพท์ได้ กล้องตัวนี้นะคะ จะเป็นกล้องเดิมที่ติดมากับตัวรถเลย ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เลือกโหมดการใช้งานได้เลยเปิดปิดได้แบบนี้เลย เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สภาพเบาะไม่ยวบไม่ย้อยไม่แตกลายงานนะ สภาพเบาะดูดีทั้งสองตัวเลย ที่สุดของความประหยัดน้ำมันแล้วก็ความหรูหราในคันเดียวกันค่ะ Toyota Corolla Cross ค่ะ 1.8 Safety นะคะ ตัวนี้ปี 2021 เลขไมล์วิ่งเพียง 55,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ คันนี้รุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะ มีทั้งความหรูหราแล้วก็ความประหยัดน้ำมันในคันเดียว เดี๋ยวเรามาดูไฟด้านหน้าก่อนดีกว่านะคะ ตัวนี้ปี 2021 ทั้งปีผลิตแล้วก็ปีจดทะเบียนนะ ไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ LED แบบนี้เลย ด้านหน้าโฉมของปี 2021 มีกล้องรอบคันนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวไฮบริดนะ เป็นตัวไฮบริดเครื่องเบนซินนะคะ ด้านข้าง นะคะ ด้านข้างล้อแม็กเดิมโรงงานมาแบบนี้เลย แล้วก็ ยางยี่ห้อมิชลินค่ะ ยางขอบ 18 นะคะ แล้วก็ตัวยางเป็นยางปี 2024 ทั้ง 4 เส้นเลย แล้วก็ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวมาพร้อมแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีกล้องมองด้านข้างมาให้เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้นะคะกุญแจก็จะเป็นแบบ keyless แบบนี้ เปิดปิดไม่ต้องกดที่รีโมทนะคะ ฟิล์มกรองแสงคันนี้นะคะ ติดมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันค่ะกันสาดติดมาให้เรียบร้อยค่ะ ด้านหลังไฟท้ายเป็นแบบ LED นะ แล้วก็ด้านหลังฝาท้ายนะคะ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลย เปิดปิดสะดวกสบายนะคะ ส่วนภายในแน่นอนกว้างขวางนั่งสบายนะคะ เป็น SUV ที่น่าใช้งานสุดๆเลยนะ ภายในเบาะสามารถพับได้นะคะ แถวหลัง แล้วก็ มีถาดรองมาให้แบบนี้ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นเครื่องชุดปะยางนะคะ เครื่องมืออุปกรณ์ครบหมด ค่ะ ส่วนคันนี้นะคะ เรื่อง สภาพตัวรถนะคะ แน่นอนรถสวยสภาพดีนะคะน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลย ค่ะ ส่วนพอปิดฝาท้ายเนาะก็แค่กดเปิดปิดได้แบบสะดวกสบายแบบนี้เลยนะคะ ไปดูด้านข้างตัวรถอีกฝั่งหนึ่งนะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ฝั่งนี้นะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ สีเดิมๆหมดทั้งคันนะ แล้วก็ด้านข้าง มีกล้อง 360 องศามาให้พร้อมทั้งสองข้างค่ะ ส่วนภายในนะ ตัวนี้ภายในมาดูที่แผงประตูกันก่อนเลยนะคะ แผงประตูจะเป็นสีทูโทนแบบนี้จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ กับสีดำแบบนี้ เดี๋ยวเราสตาร์ทรถกันก่อนนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มสตาร์ทค่ะมาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบไฟหน้านะคะ ปรับระบบได้นะคะว่าจะอยู่ที่ระดับไหนนะ แล้วก็เปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้จากจุดนี้พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยหนังมัลติฟังก์ชันนะคะ เลือกโหมดการใช้งานได้เลย การขับขี่นะคะ เลือกได้เลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีสั่งงานด้วยเสียง โทรศัพท์ได้วางสายรับสายโทรศัพท์ได้พวงมาลัยสภาพพวงมาลัยมาดูกัน สภาพพวงมาลัยนี่ดูดีนะคะ ไม่ช้ำนะคะ ไม่ลอกไม่ขาดนะตัวนี้ อันนี้เดิมๆของตัวรถเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งไปเพียง 55,000 กิโลเท่านั้นเอง รถปี 2021 ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานปกติเลยนะคะ แล้วก็มันจะมีการบอกเนี่ย เปิดประตูทิ้งไว้อะไรทิ้งไว้มันจะบอกหมดเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยเราสามารถรู้ระยะทางนะคะ ในการขับขี่เนาะว่าวิ่งได้เท่าไหร่ กินน้ำมันเท่าไหร่ อัตราการเร่งเท่าไหร่ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นแอร์ดิจิตอลนะ แล้วก็จอนะคะ ตัวนี้เป็นจอเดิมติดรถนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้วิทยุได้ เสียงงานด้วยเสียง Apple CarPlay ได้เลยนะคะ แล้วก็ USB นี่ได้สบายสบายเบราว์เซอร์ต่างๆ ได้หมด กล้อง 360 องศา มุมมองการมองเห็นก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ส่วนด้านบนนะคะ ตัวนี้นะคะกระจกนะคะ ก็จะเป็นกระจกตัดแสงแล้วก็กล้องตัวนี้นะคะ จะเป็นกล้องเดิมที่ติดมากับตัวรถเลยนะ แล้วก็ทางด้านคอนโซลนะคะ ตัวนี้นะคะมีแอร์แบ็กให้ทั้งคันนะคะ มีแอร์แบ็กที่คอนโซล สภาพคอนโซลดูดีนะคะ ไม่แตกไม่หักไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ หรือว่าไม่มีรอยการใช้งานใด ๆ นะค่ะ แล้วก็ส่วนตัวนี้ ในลิ้นชักนี่คันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าได้รถสวยสภาพดี มีเอกสารอยู่ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานต่างๆนะคันนี้รถเข้าศูนย์ตลอดนะคะ ใครที่สนใจคันนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าขอเอกสารเพิ่มเติมนะคะ ตัวรถตรงไหนเป็นยังไงนะคะ ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้เลย แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ต้องบอกเลยว่าราคาจัดโปรโมชั่นจากเดิมนะคะ ขาย 788,000 นะคะ แล้วก็แก้ไขเป็น 758,000 แต่คลิปนี้นะคะ คลิปนี้ต้องบอกเลยว่าเราลดราคาเพิ่มเติมให้อีกนะ เราลดราคาเพิ่มเติมให้อีก เดี๋ยวดูท้ายคลิปว่าเราลดราคาเพิ่มเติมอีกเท่าไหร่แล้วก็มาดูทางด้านเกียร์บ้าง ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เลือกโหมดการใช้งานได้เลยนะคะ ว่าจะเป็น EV โหมดหรืออะไรใด ๆ นะ ส่วนด้านบนนะคะ หลังคา เพดานตรงนี้นะคะ จะเป็นสีดำนะ มาดูที่ตรงนี้กันก่อนนะ ตัวนี้นะคะมีกระจกนะคะ มีไฟมาให้พร้อม ทั้งสองข้างเลยนะคะ กระจกไฟนะคะ รถสวยนะคะ รถสวยน่าใช้งานมากๆเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยมีไฟติดทั้งสองดวงนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสลูป เปิดปิดได้แบบนี้เลย ตัวนี้นะคะจะมีเฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้นนะที่จะมีหลังคาซันรูฟแบบนี้นะคะเปิดกระจกยื่นมือออกไปได้แบบนี้เลยมาดูสภาพเบาะนะคะจะเป็นเบาะไฟฟ้าเป็นเบาะไฟฟ้านะคะปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะแล้วก็สภาพเบาะไม่ยวบไม่ย้อยไม่แตกลายงานนะสภาพเบาะดูดีทั้งสองตัวเลย แล้วส่วนด้านหลังค่ะ สภาพเบาะดูดีนะไม่โยบไม่ย้อยไม่แตกลายงานนะคะเบาะสามารถพับได้นะคะที่บอกไปกันตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะเบาะสามารถพับได้แบบ 40-60 แบบนี้เลยนะคะถ้าเกิดว่าเดินทางกันเพียงแค่2คนนะแล้วเก็บสัมภาระเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยพับเบาะแล้วเก็บของได้ เก็บของได้เพิ่มเติมอีกแล้วก็ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ารถสวยนะคะดูสภาพตัวรถนะคะไม่มีรอยขีดข่วนภายในดูดีนะภายในดูสวยไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักมานะมีกล้อง บันทึกด้านหลังด้วยอีกหนึ่งตัว ไฟตัวนี้นะคะติดหมดนะคะแล้วก็ภายในของคันนี้นะคะสวยสะอาดนะคะเบาะสภาพดีแอร์นะคะแอร์เย็นฉ่ำ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะคะตัวนี้นะเดี๋ยวมาเริ่มต้นจากฝากระโปรงกันก่อนเลยนะคะฝากระโปรงเดิมๆนะคะน็อตเนิร์ดไม่มีขยับค่ะแล้วก็เนี่ยพวกสติกเกอร์บอกอะไรอยู่ครบแผ่นกันความร้อนอะไรเดิมๆหมด ตอนนี้สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่อันนี้เครื่องยนต์ทำงานละนะคะตัวนี้จะเป็นเครื่องเบนซินนะคะเครื่องเบนซินบวกกับไฟฟ้านะคะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด ตัวนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนมี 20 กิโลต่อลิตรนะคะแล้วก็สำหรับตัวแบตเตอรี่นะคะตัวแบตเตอรี่ยังมีการรับประกันจากศูนย์โตโยต้าอยู่นะคะก็สามารถเคลมฟรีได้ที่ศูนย์โตโยต้าเลยนะคะกรณีแบตเตอรี่มีปัญหาเรียกได้ว่าคันนี้นะคะสวยครบจบในคันเดียวแน่นอนนะคะทั้งความประหยัดแล้วก็ความหรูหราสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Cross Hybrid Premium Safety นะคะตัวนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปเลยของ Toyota Cross นะเป็นตัวรุ่นไฮบริดปี 2021 เลขไมล์ 55,000 กิโลนะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าราคาจัดโปรโมชั่นในราคา 738,000 บาทนะย้ำอีกทีนะคะตัวนี้ปี 2021 นะแล้วก็ภายในสวยสะอาดแบบนี้เลยนะยังมีรับประกันแบตเตอรี่ของศูนย์โตโยต้าอยู่นะคะคันนี้แล้วก็ราคาประหยัดแบบนี้นะคะใครสนใจนะคะเครดิตดีคันนี้ดาวเริ่มต้น 0% ได้เลยนะคะใครที่สนใจนะคะคันนี้ซื้อเงินสดได้แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ลูกค้าท่านใดที่สนใจจัดไฟแนนซ์มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะเครดิตดีพิเศษไปเลยนะคะดาวเริ่มต้น 0% ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะแล้วก็ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 12,000 บาทเท่านั้นเองใครที่สนใจติดต่อสอบถามกับปาล์มเข้ามาได้เลยค่ะ